มีบนด้วย ไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์
โอ้โห จี๊ดเลยทวีชัยไปแล้วเคียงข้างไปกับคาร์บอนคาร์บอนออกนอกทวีชัยแทงไหนแทงไม่เข้าครับ
โอ้โห แทงในแล้ว โอ้โหโดนเล่นกันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาคืนวะโอ้โหไอ้แมวคืนแล้วเว้ยแม่
โอ้โหทำไมแรงอย่างเงี้ยโอ้โหแรงได้จนภาพที่จนทีไหล
ดับไปเลย
เลยดับเลยมาแล้วภาพตีทวีชัยมาทวีชัยมา
เฮ้ยขึ้นมาแล้วไอ้แหมขึ้นแล้ว ไอ้แหมมา แหมขึ้นแล้วเว้ยฟันให้ได้นะรุ่นนี้ได้ตังค์ด้วย
มาแล้วทวีชัยวงศ์สุวรรณทำได้ดีครับคาร์บอนอยู่อันดับที่สองที่สามโทโมธากิจโชคกุ้งทองคำมาแล้วมาแล้วไอ้หมังสีโพวมันอยู่ที่ไหนไอ้หมังสี
ไหนเบอร์อะไร ที่สอง
หมังสีไปที่สองแล้ว
โอ้โห
ไอ้หมังสีกูฉายแล้วฉายที่นี่ฉายที่ทุ่งคาฉายที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแน่นอน
มาที่สองแล้ว
แล้วหมังสีเนี่ยข้างหลังเบอร์17โทโมนี่เขาจี๊ดจ๊าดเลยนะ
ไล่ไปติดๆกันเอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วขึ้นแล้วด้วย
นี่ เอา ลูกศิษย์โค้ชกอล์ฟนะไอ้เบอร์14เนี่ยโทโมนี่ลูกศิษย์โค้ชกอล์ฟนะ
ขึ้นแล้วด้วยขึ้นไปแล้วด้วย ไม่ยอมเว้ยบังสีไม่ยอมเว้ย บังสีไม่ยอม
โอ้ยไอ้เสื้อส้มกูเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เสื้อส้มไอ้เสื้อเหลืองเมืองระยอง เอาแล้วตอนนี้กี่รอบกันแล้วเนี่ยเราแข่งขันกันไม่เยอะนะรุ่นนี้สนามยาววิ่งกัน3 รอบโอ้โห ชะ ชะ
เนี่ยเล่นกลางวันเลยเล่นกลางวันเลยเหรอ
ชะ ลัดดาเนี่ยได้เหี่ยวลงทะเบียนให้แล้วก็ประกวดนางงามมิสไฮเปอร์ เขาจะประกวดช้าได้ ก็ได้รางวัลชมเชยแหละ
เดี๋ยวผมส่งน้องน้ำลงด้วย
แต่จะประกวดช้าหลัง4 โมงเย็นเมาก่อนนะนางงามไม่เมาไม่ได้นะ อย่าประกวดช้าเดี๋ยวนางงามไปเหี่ยวจะเมา
ใส่แว่นและตาแดงด้วย
พอให้เป็นนางงามทีเดียวใส่มงใส่แมสคุมหมดเลยมีหมวกไอ้โม่งขายไหมครับเนี่ย
ดูกันในสนามต่อเหมือนยังเหมือนเดิมครับ 401 ครับ
ไหน ฝากไว้เลยเดี๋ยวเดือนหน้ามา เอาไปฝากไว้สะพานเลือกก็ได้
เอาแล้ว
เอาไปแล้วตอนนี้ทวีชัยวงศ์สุวรรณครับน้องไซเคิลเฮียตู้สอนุ้ยลูกชายช่างแหมที่หนึ่งที่สองจตุพลทองคำที่สามโทโบทากิจที่สี่ คาร์บอนครับภูเมศพ้นภัยพาน นี่กำลังไหลเรียงกันไปก็ใกล้กันแล้วล่ะประมาณ
รอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบ
ใกล้ถึงเข้าไปแล้ว
ต่อไปนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ในรุ่นต่อไปจะเป็นในรุ่นของ 85 cc ล้อโตนะครับลายไซเคิลนะครับ มี 500 ด้วยโอ้ยตอน 500 บาท มาถึงนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้โหนิดเดียวไอ้มังสียาวแล้วเหลืออีกสองโค้งเมื่อกี้ไอ้มังสียาวแล้วแต่ สติแม่งก็เดินกันสุดท้ายเฮ้ย ไอ้มังสีกูมาแล้ว
มาจะเอารถ
เต็มคันเร่งเลยใส่เกียร์หนึ่งสับเกียร์สองกระโดดนอนเกียร์สามแล้วใส่เกียร์สี่ไอ้มังสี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 
เอาจนได้
มังสีตัวมังสีเข้าไปโอ้โหตดคอกเลยทวีชัยกูล้มไปเองครับเปิดแรงครับ
โอ้ ย